Tusen gånger.
อัด
Jag har sagt tre gånger när jag håller på ting.
Basta och rulla finns fram idag då? Såg du henne hoppa? Ja. Genom hålet.
Oh, det var nära.
Kolla, det finns en här borta.
หนาวใจจะขาดเพราะขาดเธอคนดี ไม่ไหวแล้วคนดี ต้องทำยังไง หรือ ไม่ไหว ทำทางเดินจ้า ไม่ทำทางเดินมันจะเป็นแข็งน้ำแข็งจ้า เออ ทำไมมันเยอะจังเลยปีนี้ อู้ร้อนแล้วทีนี้ ทำไมโยชิ ทำไมสโนว์เยอะจังเลยอ่ะฮะ ไม่ไหวแล้วเนี่ย ใครว่าอยู่ต่างแดนสบาย อ๋อ แมวนี้มันเป็นแมว阿拉斯ก้าที่ทนความหนาว จริงไงโยชินะ ตุ๊กติ๊กโยชิ หืม ตุ๊กติ๊กโยชิ อู้ ถ้าไม่ทำมันจะเป็นน้ำแข็ง พอเป็นน้ำแข็งมันเอาออกยากทีนี้ ว้า สุดยอด
Wow! Va?
Är det så varmt?
Fett nice de där hattarna du köpte i Thailand.
Ja.
Jag provar dem nu. Skitnice alltså. Passar perfekt. Jag måste kissa.
โอ้ยอยากเอาให้ลูกบอย ราดโอ้ยน้ำแข็งใส Det är som den här saft i Thailand, du vet, när man är slush is. Och sen har man lite saft på.
Det här samma.
Ja.